เรามาต่อกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราพักกันอยู่ตรงจุดในเรื่องของ อาหารที่บริโภคมากเกินไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
อ่า กับคนในอดีตที่ อ่า บริโภคน้อยเกินไป แล้วก็ปัจจัยในการรับประทานยาที่ทำส่งผลต่อไต
ใช่ ใช่
แล้วนี้มันมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
ใช่ ก็มีเยอะนะ คือจริงๆแล้วการที่ว่าเออ ไตวายหรือว่าไตเสื่อมเนี่ย นะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายสาเหตุ
ครับ
นะฮะ สาเหตุมีมีมีเยอะมาก นะฮะเคมีต่างๆนะฮะสารเคมี
ครับ
นะฮะ สารเคมีที่เข้าสู่ร่างกายเราทั้งยาหรือไม่ใช่ยาหรืออย่างอื่นก็แล้วแต่ นะฮะ อักเสบบ่อยๆนะฮะอักเสบบ่อยๆก็จะเป็น
ครับ
นะเพราะฉะนั้น คนที่ สุภาพสตรีทั้งหลาย พวกออฟฟิศ ทั้งหลาย นะชอบกั้นปัสสาวะ นะต้องระวังหน่อย
อืม อืม
นะฮะเพราะคือพวกนี้จะเสื่อพอ อักเสบพอกระเพาะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ พออักเสบมันก็จะมีมีแบคทีเรีย
ครับผม
แบคทีเรียมันจะย้อนขึ้นไป มันจะมีมีท่อ กระเพาะปัสสาวะลงมาสองเส้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ท่อ ลงมาลงมาถึงข้างล่างจะเป็นกระเพาะปัสสาวะ
ครับ
นะฮะอันนี้ท่อมันจะขึ้นไปสองเส้น
ครับ
นะเพราะแบคทีเรียมันจะย้อนไหลขึ้นไป
อืม
มันจะว่ายกลับไปว่ายทอนนะฮะทำให้ไตอักเสบได้เหมือนกัน
ครับ อืม
นะฮะ จริงๆแล้วสาเหตุมีเยอะมาก
อืม
สาเหตุมีเยอะมากนะฮะเฮ้ยเมื่อกี้คุณ คุณเจมส์ถามว่า กินยังไง นะฮะ
ครับ
ถ้าตอนเวลานี้ทุกวันนี้เนี่ย การกินมันเกิน เพราะน่ากินให้น้อยลง กินให้น้อยลง
เอ่อแล้วแล้วผู้ชมจะทราบไหมว่าควรกินอะไรน้อยลง ควรกินอะไรให้มันเป็นทางสายกลาง
กินได้ทุกอย่าง กินทุกอย่าง แต่กินให้รู้สึกอิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
กินให้รู้สึกอิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
คืออย่าให้กินจนกินจนอิ่มพูดง่ายๆ
ครับ
อย่ากินข้าวจนอิ่ม
ครับ
นะฮะ
ครับ
ถ้ากินข้าวจนอิ่มแสดงว่าเกิน
อืม
ถ้ากินข้าวจนเรารู้สึกว่ามื้อนั้นอิ่มแสดงว่าเกิน
ครับ
นะครับ เออเมื่อเร็วๆนี้ผม ผม เอ่อดูรายการของจีนนะ
ครับผม
เขาเอานัก นักแสดงท่านหนึ่งปีนี้ประมาณสักหกสิบกว่ากว่าเจ็ดสิบ
ครับ
นะ เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ เอ่อท่านนี้ตั้งแต่ ยี่สิบกว่า จนถึงป่านนี้ น้ำหนักเท่าเดิมเป๊ะ
ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าจนถึง หกสิบ
หกสิบกว่า
กว่า น้ำหนักเท่าเดิม
น้ำหนักนี่ไม่ขึ้นไม่ลง
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็ พิธีกรก็ก็ให้เขามาคุย
ครับ
เรื่องการดูแลสุขภาพ
ครับ
นะฮะ ผมชอบใจอยู่คำหนึ่ง นะ เขาบอก เวลาไปกินอาหารอะไรก็แล้วแต่ ถ้าอาหารจานนั้น คนกินแล้วรู้สึกอร่อย
ครับ
ยกออกเลยไม่ต้องกิน
ถ้าอาหารอะไรอร่อยยกออกเลย
ยกออกเลย ถ้ายกออกไม่ได้คุณอย่าไปแตะมันอีก
อืม ครับ
นะเพราะอร่อยคืออะไร
ทำให้ทานเยอะ
ทำให้ทานเยอะ คนจะกินตรงนั้นเยอะ คนจะกินจานนั้นได้เยอะ
อืม ครับ
ถูกไหม
ครับ
ถ้าคนกินจานนั้นได้เยอะ คนก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
และคนก็จะเกิน
อืม
อ่าคือเขาใช้วิธีอย่างนี้เลย
ครับ หลักการเขาวิธีการก็โอเคดีนะครับ
ใช่ใช่เพราะ
แต่มันทำยากมากเลยนะครับ ต้องเอาชนะใจตัวเองนี่ผมว่าถ้าเป็นผมผมก็คิดหนักเลยนั่นน่ะ
<laughs> ได้เลยครับคือจริงๆผมมีหลายคนบอก
แล้วทีนี้ในเรื่องของการทานอาหารบางคนเนี่ย นอกจากความชอบ เขาบอกว่าโอเค เขาไม่ทานเยอะเกินไปก็ได้ ทานเอาแค่อิ่ม แต่อย่างเช่นปาท่องโก๋ตอนเช้าใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเอาแค่ทานนะครับ แต่ว่าทานทุกเช้าเลย แบบนี้ได้ไหมครับ
ก็จะเกิน
แบบนี้ก็ยังคือเกิน
ก็คือเกิน
นะครับเพราะงั้นเพราะงั้นผู้ชมรายการนะครับ
นะฮะ
การ control อาหาร การควบคุมอาหารคือ ทานทุกๆสิ่งที่อยากทานได้ แต่อย่าทานเยอะ
เยอะ
แล้วก็อย่าทานถี่
ใช่ ใช่อันนี้คือคือ
นะครับ
คือวิธีการกินอาหารของ อาจารย์ท่านหนึ่งที่ ชื่ออะไรเนี่ย เอ่อผมเป็นคน ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจำชื่อ
ครับ
นะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ แล้วเขาอาจารย์ท่านท่านท่านเขาว่าไงบ้างครับ
เป็นเป็นคน ที่ ญี่ปุ่น
ครับ
นะฮะ เขาจะบอกคำนี้ การกินอาหารคืออะไร นะการกินอาหารที่ดีที่สุดคือ กินตามใจแต่อย่ากินตามปาก
กินตามใจแต่อย่ากินตามปาก
อืม นะนี่คือวิธีการกินอาหารที่ดีที่สุด นะ
อืม
กินตามใจก็คือ วันนี้คุณอยากกินอะไร ก็ไปกินซะ
ครับ
นะฮะวันนี้อยากกินอะไรคุณก็ไปกินซะ นะแต่อย่ากินตามปาก
ครับ
กินก็กินให้นิดเดียวพอ
ครับ
กินพอให้รู้รสแล้วก็พอตรงนั้น
อืม
นะฮะ
ครับ
อย่างบางบางคน นะฮะเราจะมีพบบ่อยๆว่าอย่างผมผมเป็นคนที่ไม่ไม่กิน น้ำอัดลม
ครับ
นะฮะ กูอ้วน
อืม กูอ้วน <chuckles>
<laughs> ผมจะเป็นคนที่ไม่กินนะฮะ แต่บางวันออกไปกินข้าวข้างนอกนะฮะอยากกิน
ครับ
นะฮะ
ครับ
อยากกิน
เนี่ย
นะอยากกินก็สั่งมากิน
อือฮึ
นะฮะอยากกินก็สั่งมากินแต่ผม ไม่เคยกินหมด ช่างไม่ไม่หมดช่างมัน
อ๋อ น้ำอัดลมขวดหนึ่งคุณหมอจะทานเพียงแค่ครึ่งเดียว ทานแค่ให้รู้สึกว่าเออได้ทาน
แก้วเดียว อ่าแก้วเดียวพอจบละพอ
อืม
กินไม่หมดช่างมันฮะ
ครับ
นะกินไม่หมดช่างมันนะเพราะมันไม่ใช่อะไร อะไร แบบเปลืองอะไรครับเยอะแยะ
ครับ
นะฮะคือไม่ใช่ว่าเราเราเป็นคนเปลืองแต่ว่า เอ่อบางอย่างเนี่ย คนจีนเขามักจะว่าบอกว่า กินข้าวง่าย
ครับ
แต่ขับออกมันยาก
อือฮึ
กินข้าวไปอะง่ายแต่คายออกยาก
ก็เหมือนเหมือนอ่าคนยุคปัจจุบันครับทานเข้าไปเสียเงินซื้อของมาทาน
ใช่
ยังต้องเสียเงินไปเอาออกอีก
ไว้เอาโอเค
เสียเงินเข้าอ่ะยังน้อยนะครับเสียเงินเอาออกนี่มหาศาลเลยนะ
ใช่ มหาศาล
ใช่
แล้วออกได้หรือเปล่ายังไม่รู้
ออกแล้วจะกลับมาเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่
ใช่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 
เพราะงั้นประเด็นในเรื่องของการทำงานของไตเนี่ยหลักๆเลยคือการรับประทานอาหารเป็นหลัก
จริงๆแล้วผมมองว่าทุกวันนี้เนี่ยการทำการ ดูแลสุขภาพ
ครับ
ตัวเองเป็นหลัก นะฮะ
ครับ
หลีกเลี่ยงการใช้ยาการกินอาหารให้ดีขึ้นนี่การหลีกเลี่ยงการใช้ยาถามว่าเลี่ยงยังไงวิธีการง่ายที่สุดก็คือคุณไม่ต้องกินยา
อ่ะครับตรงๆเลยตรงๆเลยครับ
ถูกไหม ตรงๆเนาะแล้วทำไมถึงไม่ต้องกินยาล่ะ คุณต้องทำร่างกายคุณให้พร้อมไง
ครับ
คุณต้องดูแลสุขภาพให้ได้ คุณไม่ใช่ว่านอนตีสามตีสี่ทุกวัน คุณไม่ใช่ว่ามัน ไม่รู้จักเลยว่าวิ่งยังไง
ครับ
ถูกไหม
ครับ
คุณก็ต้องดูแลสุขภาพถึงเวลานอนคุณต้องนอนถึงเวลาทำงานคุณต้องทำงาน
ครับ
ถึงเวลาออกกำลังกายคุณก็ต้องเสียเวลาไปออกกำลังกายบ้าง
ออกกำลังกาย ครับ
นะคือเรามักจะมองว่า ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายมีหลายคนที่มาหาผมเรื่องโรคความอ้วน นะผมไล่กลับไปทุกที เขาบอกเขาไม่มีเวลาออกกำลังกายบอกโอเคเอาอย่างนี้ ถ้าเรารักษา อาทิตย์หนึ่งสามวัน
ครับ
นะ ครั้งหนึ่ง ทุกครึ่งชั่วโมงไหวไหมเขาบอกไหวโอเคไหวใช่ไหมคุณเอาครึ่งชั่วโมงนี้ไปออกกำลังกายก่อน
ไม่ต้องมาหาคุณหมอ
เออไม่ต้องมาหาคุณหมอ
ไปเอาเวลาที่คุณหมอบอกไว้เนี่ยที่แทนที่ผมจะนัดแทนที่มาหาผมเนี่ยคุณเอาเวลาที่ผมนัดเนี่ยคิดว่าผมนัดแต่คุณไปออกกำลังกายซะ
อ่ะ ออกกำลังกายซะ
โอเคไม่มีไม่มีไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเกิดขึ้นแน่นอน
ถูกไหม
อ่ะถูกครับ
ยังยังไม่มีเวลาอีกไหม
อ่าใช่เพราะเราเราอุตส่าห์แบ่งเวลาที่เราจะเป็นของเราให้เขาไปแล้วเราคืนเวลาเขาไปแล้ว
ใช่ ใช่ไหม
ครับผม
ให้บางบางทีคนไข้บางบางทีเนี่ยความ concept มันผิด
ครับ
concept มันผิด
อีกอีกประเด็นหนึ่งครับในพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพเนี่ยผมเห็นบางคนเขาออกกำลังกายไม่เป็นเวลาเวลา
ครับ
มันมีความจำเป็นไหมครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยต้องเป็นตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นตอนตีหนึ่งเที่ยงคืนมีมีมีความจำเป็นไหมครับ
คือคือการออกกำลังกายตรงนี้มัน ก็ต้องคุยกัน มันก็แบ่งกันอีกอะแพทย์จีนเราไม่ได้ออกแนะนำให้ออกกำลังกายจริงๆแล้วนะแพทย์จีนโบราณไม่ได้ออกกำลังกายอย่างนี้
อ้าว แล้วเขาทำกันยังไงครับ
นะแพทย์จีน แผนโบราณนี่ออกกำลังกายที่จิตเป็นหลัก
ออกกำลังกายที่จิต
ใช่ออกกำลังกายที่จิตเป็นหลัก
ผู้ชมผมจะงงไหมนี่คุณหมอให้เขาไปออกกำลังกายที่จิตยังไงครับก็คือให้ไปนั่งสมาธิงั้นเหรอครับ
<laughs> อ่าใช่ ถูกไหม
ฟังดูมันก็แปลกฟังดูมันก็แปลกๆนะครับก็คือคือในขณะที่เราต้องการสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นั่งสมาธิ ครับ
แล้วเราไม่ไปแล้วเราก็ไปนั่งสมาธิไปฝึกจิตตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น
ใช่
อ่า แล้วมันจะทำให้ร่างกายเราเข้มแข็งขึ้นตามนั้นเหรอครับ
ตาม นะเพราะแพทย์โบราณเรามีอยู่คำหนึ่งง่ายๆ
เพราะอืม
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
อืมครับใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
สมมติว่าวันนี้วันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาเราป่วยเราไม่สบายเรา เป็นหวัด
ครับ
นะฮะวันนั้น โอ้วันนี้ไม่เป็นไร นะฮะไม่ต้องไปไหน
ครับ
นะฮะนอนพักสักหน่อย นะคนจะรู้สึกเลยวันนั้นนะคนจะโทรมทั้งวัน
จริงครับจริงจริง
ใช่ไหม
อ่ะผมเคยพิสูจน์กับตัวแล้ว
อ่าเขาไม่ใช่ตัวเอง
ครับ
ทีนี้ พอตื่นเช้าขึ้นมา ปวดหัวเป็นไข้ เป็นหวัดนี่แหละ
ครับ
จะนอนสักหน่อยโอ้ยไม่ได้เว้ย วันนี้ต้องไป thetcctv
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แข็งใจหน่อยนะไปเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
นะฮะคุณจะรู้สึกเลยว่าวันนั้นอ่ะคุณพ้นไปโดยทั้งวัน
ครับใช่
หวัดเหมือนกัน แต่จิตเราจะเป็นคนสั่ง
อืมอันนี้ผมผมยอมน่าถูกครับถูก
ถูกไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้น จิตเป็นนาย
กลายเป็นบ่าว
กายเป็นบ่าว
แต่นั่นหมายความว่าต้อง
นะฮะ เราจะพบว่า กลุ่มมะเร็ง
ครับอืม
นะฮะที่หายเพราะจิตเราสั่ง
กลุ่มเอชไอ
เยอะแยะไป
วี ด้วยไหมครับ
เอช ไอ ยู ด้วย
อ่าผมก็เห็นกลุ่ม เอช ไอ วี กลุ่มหนึ่งที่คนที่กำลังใจเข้มแข็งเนี่ย
ใช่ไหม หายของมัน
เขาก็มีชีวิตปกติเลยล่ะ
ปกติแล้วก็หายได้จริงๆนะฮะครั้งหนึ่งมียาหลอกอยู่ออกมาชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นยาหลอกยาหลอกยาหลอกนะฮะมูลนิธิมูลนิธิหนึ่งเขาสร้างขึ้นมา
ยานะฮะ ยาหลอก ครับ ครับ
นะฮะแต่เชื่อไหม หายเยอะมาก
ครับ
ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีอะไร นะแต่แต่ว่า
ครับ
เอช ไอ วี เขาหายด้วยตัวเขาเอง
อืม งั้นคนที่เป็นมะเร็งแล้วหายคนที่เป็น เอช ไอ วี แล้วหายเนี่ย
อ่า
ลองไปศึกษาดูตัวเองหรือศึกษาดูเพื่อนที่เป็นแล้วหายว่าเขาหายเพราะว่าเขามีกำลังใจที่เข้มแข็ง
กำลังใจที่เข้มแข็งนะฮะแล้วอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
การดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแพทย์จีนเราเนี่ย เราจะ ดูแลโดยจิตซะส่วนใหญ่
ครับ
นะฮะเราจะ โบราณมีไหมที่สั่งให้วิ่ง ไม่มี แพทย์โบราณไหม
ก็จริงนะครับเท่าที่ผมศึกษามาแพทย์แผนจีนผมก็ไม่เคยอ่านเจอตำราไหนบอกว่าเช้าต้องไปฟิตเนสเย็นต้องไปวิ่งวิดพื้นผมก็ไม่เคยเจอนะครับ
ใช่ไหม ต้องฟิต <laughs> ไม่เห็นเนี่ยเราจะเพราะอะไร ลำไทยเก๊ก
อ่าลำไทเก๊กยืดเส้นยืดสายมันมันมันเป็นแนวยืดเส้นยืดสายซะมากกว่าออกกำลังกายแบบ hardcore นะครับ
ใช่ไหมฮะยืดเส้นยืดสายนะฮะ ใช่ ใช่นะเราจะใช้วิธีออกกำลังกายด้วยลำไทเก๊ก ไทเก๊กนั้น คือเป็นการลามเพื่อสงบจิต
อืมครับ
นะการสงบจิตในแพทย์จีนเราจะมีสองสองแบบ สงบจิตด้วยเคลื่อนไหวกับสงบจิตด้วย นั่งนิ่ง นะฮะ
อืม
สงบจิตด้วยนั่งนิ่งก็คือเดินลมปราณ
ครับ
นะฮะก็คือนั่งสมาธิ
ครับ
แต่นั่งสมาธิในในระหว่างที่นั่งสมาธิแล้วเดินลมปราณไปด้วย
ก็คือการกำหนดลมหายใจใช่ไหมครับ
การลมหายใจนะฮะแล้วก็เดินลมไปในร่างกายเรา นะฮะนี่คือวิธีหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ ไม่ใช่ทุกคน จะสามารถ มานั่งสมาธิได้
ครับ
การนั่งสมาธิต้องมีต้องมีสมาธิพอสมควร
อ๋อโอเคครับงั้นขอพักเบรกอีกเบรกหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องการนั่งสมาธิ อันนี้เรากำลังคุยกันในเรื่องของการดูแลไตนะครับแต่เรากำลังเข้ามาถึงในเรื่องของ การจิตได้ยังไงเดี๋ยวเข้ามาในเบรกที่สามครับมาให้คุณหมออธิบายให้ลงลึกว่าการกำหนดจิตแล้วเราจะชนะโรคภัยต่างๆได้อย่างไรพักสักครู่ครับผม